อ่ะ กว่าจะได้ โอเค Hitman ยังลงอยู่นะคะ เนี่ยเราจะมาเล่น Watermelon ไป แบบขำๆ ก็คือเหมือนคล้ายๆเกมที่วีญี่ปุ่นเขาชอบเล่นกันอะที่แบบว่าจะสะสมไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็จะทำให้ตัวมันใหญ่ขึ้น อ่า ให้ตัวมันใหญ่ขึ้น เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย น่าจะคุ้นๆกันบ้างแหละ คุ้นๆไหม วับ เนี่ยแล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะ เพลินๆ รอเล่นรอ แต่จริงๆมันเป็นเกมหัวร้อนนะเกมเนี้ย ถ้าใครรู้จักก็คือรู้แน่นะคะว่าหัวร้อน เกมหัวร้อนในตำนาน อ้าวแล้วส้มอยู่ด้านนี้ โอ้โห โอ้แย่แล้วค่ะ <laughs> เล่นแป๊บเดียวจะพังแล้วเหรอ เคยเล่นในโทรศัพท์ใช่ไหมเออนั่นแหละ มันเป็นเกมหัวร้อนนะจริงๆอะแบบอีกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆวิธีการเล่นเกมอันนี้ที่ถูกต้องนะคะ คือลงอย่างนี้ค่ะ วิธีการลงที่ถูกต้อง วิธีการเล่นเกมนี้ที่ถูกต้องนะคะ เนี่ยลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชนะเองนะ อ้าวดูดิเห็นไหมเราไม่ต้องคิดเยอะ เดี๋ยวมันก็ลงกิ้งกิ้งลงไปโดนเองนะคะ เห็นไหมวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะจำแล้วเอาไปใช้นะคะ จำและเอาไปใช้งานนะคะทุกคน นี่คือวิธีการเล่นเกมแนวนี้ที่ถูกต้องนะคะ เอ่อ รับรองว่าได้ผลแน่นอนค่ะ ได้เมลอนลูกโตๆลูกใหญ่ๆตอนไหนก็ไม่รู้ สักตอนหนึ่งแต่ว่าใกล้จะตายแล้วเราเนี่ย เฮ้ย what the เมื่อกี้มันคืออะไรวะมันแบบ เรืองแสง <laughs> กดจนนิ้วล็อกแล้วเนี่ย ใช่ถอดสมองเล่นเอาเอาเฮ้ยเอาแล้วมันก็ได้ผลซะด้วยสิ อะไรวะเนี่ยเออคุณแบบใครเอาไปเล่นก็เอาไปใช้ได้นะคะวิธีนี้ ตายยากตายเย็นมากเลยค่ะเก่งกว่าตั้งใจเล่นอีกค่ะ นี่นะคะวิธีการเล่นที่ถูกต้อง <laughs> อย่างค่ะ Hitman นี่ไม่รู้ชาติไหนจะลงเสร็จเหมือนกันนะแต่ว่าเราเล่นนี่หน่อย เห็นไหมไม่ตายสักทีดูดิดูดิไม่ตายสักทีเนี่ย เก่งขนาดไหน เออ <laughs> ทำเซียนเหมือนเรียนมานิดนึง ก็ไม่ตายสักทีอะดูดิเป็นไงเป็นไง เนี่ยตายยากตายเย็นอยู่นะคะเนี่ยเอ้ยจะตายแล้วว่ะใกล้แล้วว่ะ เฮ้ยไม่รอดแล้วว่ะเฮ้ยไม่รอดแล้วว่ะเฮ้ยแต่ว่าอยู่นานอยู่นูอยู่นานอยู่ เออ เฮ้ย ได้ทั้งพันสอง ปกติมิวเล่นเองได้ไม่เกินห้าร้อยนะคะเนี่ย ปกติเล่นเองคือได้ไม่เคยเกินห้าร้อยอ่ะ อันนี้แบบพันสอง และแต้มสวยด้วย หนึ่งสองสามสี่ งง อ่ะงง งงไปดิ เออ มันก็เป็นไปได้ว่ะ คนเรา
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอเฮ